การยึดติดกับความโกรธ ปล่อยวางเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ความโกรธเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ที่ใครๆก็สัมผัสได้ คล้ายกับความสุข ความเศร้า หรือความกลัว มันคือปฏิกิริยาของร่างกายและจิตใจ ที่บอกเราว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังคุกคาม ก่อกวน หรือทำให้เรารู้สึกไม่ยุติธรรม แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การมีความโกรธครับ ปัญหาอยู่ที่การที่เรายึดติดกับความโกรธนั้นต่างหาก เหมือนแบกก้อนหินหนักๆไว้บนบ่า ไม่ยอมปล่อยวาง จนก้อนหินนั้นกัดกินทั้งกายและใจเราอย่างช้าๆ 1. ทำไมเราถึงยึดติดกับความโกรธ สาเหตุที่ทำให้เราไม่ยอมปล่อย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปล่อยความโกรธไป โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีเหตุผลที่จะโกรธ สาเหตุที่ทำให้เรายึดติดกับมันมีหลายอย่าง รู้สึกถูกทำร้ายหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม นี่เป็นสาเหตุคลาสสิกเลยครับ เมื่อมีใครมาทำร้ายจิตใจ หรือปฏิบัติกับเราอย่างไม่ยุติธรรม ความโกรธแค้นมันจะฝังแน่นทันที เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องปล่อยวาง ในเมื่อฉันถูกกระทำหรือคนนั้นควรจะต้องชดใช้ ความคิดเหล่านี้ยิ่งทำให้เราไม่ยอมปล่อยความโกรธไปไหน ความต้องการที่จะควบคุม บางทีความโกรธก็เหมือนเครื่องมือที่เราใช้ เราอาจรู้สึกว่าการแสดงความโกรธ การตะคอก หรือการไม่ยอมให้อภัย เป็นวิธีที่จะควบคุมสถานการณ์ หรือคนอื่นได้ เพื่อให้คนอื่นไม่กล้ามาทำอะไรเราอีก หรือเพื่อให้เขาสำนึกผิด การยึดติดกับอดีตที่เจ็บปวด เราอาจจะให้อภัยตัวเองไม่ได้ที่เคยผิดพลาด หรือให้อภัยคนอื่นไม่ได้ที่เคยทำไม่ดีกับเรา การที่เราไม่ยอมก้าวข้ามเหตุการณ์ในอดีตทำให้เราจมปลักอยู่กับความโกรธ สะสมมันไว้ไม่ยอมปล่อยให้มันผ่านไป ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความโกรธ บางคนอาจจะเชื่อว่าการแสดงความโกรธคือความแข็งแกร่ง หรือการเก็บความโกรธไว้ คือการรักษาศักดิ์ศรี ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่าย ๆ หรือคิดว่าถ้าปล่อยความโกรธไป เราจะดูอ่อนแอ หรือไม่ได้รับการเคารพ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ล้วนทำให้เราไม่ยอมปล่อยมือจากมัน 5. ความกลัวที่จะต้องเผชิญกับอารมณ์อื่น บางครั้งการยึดติดกับความโกรธ ก็เหมือนเกราะป้องกันครับ มันช่วยให้เราไม่ต้องไปเผชิญกับอารมณ์ที่อ่อนแอ หรือเจ็บปวดกว่า เช่น ความเสียใจ ความผิดหวัง หรือความไม่มั่นคง 2. ผลกระทบของการยึดติดกับความโกรธ เมื่อก้อนหินหนักเริ่มกัดกินเรา การแบกรับความโกรธไว้ในใจนานๆ ไม่ต่างอะไรกับการที่เราดื่มยาพิษ แล้วหวังให้คนอื่นตาย สุดท้ายคนที่ป่วยคือตัวเรานี่แหละครับ ผลกระทบมีมากมาย สุขภาพกายทรุดโทรม เชื่อไหมครับว่า ความโกรธส่งผลกระทบต่อร่างกายเราโดยตรง เมื่อเราโกรธ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ซึ่งถ้าร่างกายต้องเจอแบบนี้บ่อยๆ หรือเป็นเวลานานๆ ก็จะนำไปสู่โรคต่างๆ เช่น ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ปวดหัวเรื้อรัง ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น และอาจจะเห็นได้จากอาการปวดเมื่อยตามร่างกายที่หาสาเหตุไม่ได้ สุขภาพจิตย่ำแย่ จิตใจที่ถูกความโกรธครอบงำจะไม่มีความสุข เราจะรู้สึกกระวนกระวาย วิตกกังวล นอนไม่หลับ คิดมากจนอาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า หรืออารมณ์แปรปรวนได้ง่าย ๆ ลองสังเกตดูว่าคนที่โกรธง่าย โมโหบ่อยๆ มักจะไม่มีความสุขได้ยาก ความสัมพันธ์พังทลาย ความโกรธเป็นเหมือนกำแพงที่กั้นเราออกจากคนรอบข้างครับ เมื่อเราเต็มไปด้วยความโกรธ เราก็มักจะพูดจาไม่ดี แสดงท่าทีที่แข็งกร้าวทำให้คนอื่นไม่อยากเข้าใกล้ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนสนิท หรือเพื่อนร่วมงาน สุดท้ายความสัมพันธ์ที่เคยดีๆ ก็อาจจะพังลงได้ง่าย ๆ การตัดสินใจผิดพลาด เวลาที่เราโกรธ สมองของเราจะถูกครอบงำด้วยอารมณ์ทำให้เราขาดสติและเหตุผลในการตัดสินใจ เราอาจจะพูดอะไรที่ไม่ควรพูด ทำอะไรที่ไม่ควรทำ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาอาจทำให้เราต้องมาเสียใจภายหลัง พลาดโอกาสดีๆ ในชีวิต ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเรามัวแต่จมอยู่กับความโกรธ เราจะมีเวลาไปโฟกัสกับเรื่องดีๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตได้อย่างไร จิตใจเราจะถูกกักขังอยู่กับความขุ่นมัวทำให้มองไม่เห็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และพลาดโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า 3. ปล่อยวางความโกรธได้อย่างไร วิธีทิ้งก้อนหินหนักๆ ออกจากบ่า การปล่อยวางความโกรธไม่ใช่การลืม หรือการยอมแพ้ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระต่างหากครับ เราสามารถฝึกฝนได้ทีละเล็กทีละน้อย 1. ตระหนักรู้และยอมรับ สิ่งแรกคือการรู้ตัวครับ ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธ และโกรธเรื่องอะไรทำไมถึงโกรธ การที่เราได้ทำความเข้าใจอารมณ์ตัวเองอย่างตรงไปตรงมา เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากครับ หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันกำลังโกรธนะ 2. ระบายออกอย่างสร้างสรรค์ เมื่อรู้สึกโกรธ ลองหาวิธีระบายออกที่ไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่น เช่น ไปออกกำลังกายให้เหงื่อออกเยอะๆ เขียนระบายความรู้สึกในสมุดบันทึก พูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือคนที่เราไว้ใจ เพื่อให้ได้ปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นออกมา หรือลองฝึกทำสมาธิ เพื่อให้จิตใจสงบขึ้น 3. ฝึกการให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำที่ผิด หรือยอมรับว่าสิ่งนั้นดี แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความโกรธแค้นและความเจ็บปวดต่างหากครับ การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อให้เราได้เดินหน้าต่อไป ไม่ต้องจมอยู่กับอดีต 4. เปลี่ยนมุมมอง Put yourself in their shoes ลองพยายามมองสถานการณ์จากมุมของอีกฝ่าย หรือลองทำความเข้าใจว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เขาทำแบบนั้น บางทีการเปลี่ยนมุมมองอาจช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น และลดระดับความโกรธลงได้บ้าง 5. อยู่กับปัจจุบัน ฝึกที่จะอยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งตรงหน้า แทนที่จะปล่อยให้ความคิดวกวนไปกับเรื่องราวในอดีตที่ทำให้เราโกรธ หรือกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การฝึกสติจะช่วยให้เรามีพื้นที่ในใจมากขึ้น และลดการเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ลบ 6. ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ถ้าความโกรธกัดกินชีวิตเราจนไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง การไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เช่น นักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์ เป็นเรื่องที่ไม่น่าอายเลยครับ พวกเขาจะช่วยแนะนำวิธีจัดการกับอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม การปล่อยวางความโกรธ เป็นเหมือนการปลดเปลืองก้อนหินหนักๆออกจากบ่าเราครับทำให้เรามีพื้นที่ในใจสำหรับความสุข ความสงบ และความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความโกรธ เราก็เลือกที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้ครับ